สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ระบบ Yoicei นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการใช้ระบบนักธุรกิจหรือนักการตลาดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คนใหม่นะครับที่เข้ามาสู่ระบบครั้งแรกเลยนะครับ เราก็จะเจอหน้าต่างนี้ครั้งแรกนะครับ มันจะเป็นหน้าต่างบอกประกาศข่าวสารข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ เมื่อเราดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราปิด pop-up ไปโดยคลิกตรงพื้นที่ว่างตรงนี้ หรือกากบาทด้านบนนี้นะครับ จากนั้นเราจะเข้าสู่หน้าต่างหลักนะครับ ให้เรานะครับสังเกตทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีเมนูมีไอคอนต่างๆนะครับ ให้เราไปที่ไอคอนที่2นะครับสำหรับคนใหม่ที่เข้าสู่ระบบครั้งแรกนะครับ เราจะต้องตั้งค่าเสียก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะมีเว็บไซต์ในการโปรโมทแล้วก็ร้านค้าเป็นของเราเองนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ เราจะเข้ามาสู่ขั้นตอนที่1นะครับ มันจะมีทั้งหมด 4 ขั้นตอน ขั้นตอนที่1นะครับ step 1ให้เราตรวจทานชื่อของเราให้เรียบร้อยว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ ชื่อนามสกุล อีเมล ID Line เบอร์โทร Facebook นะครับ ถ้าถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ อะไรที่เราไม่มี เช่น IG ไม่มีหรือเว็บบริษัทลิงก์ไม่มีก็ขีดกลางเอาไว้นะครับ จากนั้นกด next ครับ มันจะพาเราไป step ที่2นะครับ หรือขั้นตอนที่ 2 มันจะมีช่องให้เราพิมพ์นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการตั้งค่าหรือการตั้งชื่อเว็บโปรโมทของเราลงไปนะครับ ใครจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ให้เป็นภาษาอังกฤษผสมกับตัวเลขนะครับ ข้อห้าม ห้ามใส่ภาษาไทยลงไปนะครับ ข้อห้าม ห้ามใส่พยัญชนะอักษรเครื่องหมายต่างๆลงไปนะครับ ต้องเป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษกับตัวเลขเท่านั้นนะครับ เช่น Success Dream Team One World The Winner 789 Navi 123 อะไรแบบนี้นะครับ ให้เป็นพยัญชนะมากกว่า 2 พยางค์ขึ้นไปนะครับ อย่างนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างเป็น CEO ตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือมากกว่า 2 พยางค์ ถ้าคนคนไหนที่อยากจะผสมตัวเลขก็ใส่ลงไปก็ได้ครับ CEO 789 นะครับ ห้ามเว้นวรรคให้ติดกัน ห้ามเคาะ ห้าม underscore ห้ามบวกลบคูณหารนะครับ เครื่องหมายที่ผมกำกับไว้ตรงนี้ นี่คือข้อควรพึงระวังห้ามนะครับ เพราะว่าถ้าเราตั้งเครื่องหมายอื่นๆลงไปนะครับ เว็บโปรโมทของคุณก็จะไม่ทำงานนั่นเองนะครับ ดังนั้นผมขอย้ำอีกทีหนึ่งเป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษ ผสมกับตัวเลขมากกว่า 2 พยางค์นะครับ แล้วห้ามใส่เครื่องหมายอื่นๆลงไป เช่น ขีดกลาง บวกลบคูณหาร underscore นะครับ อะไรก็แล้วแต่ห้ามใส่ลงไป จากนั้นกด next ไปครับ เราก็จะมาที่ step ที่ 3 ให้เราเลือกไฟล์จากคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เลือกไฟล์จากคอมพิวเตอร์ของเรา รูปที่เราจะนำมาเข้าสู่คอมพิวเตอร์นั้นนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ บางคนเอารูปนอนแนวนอนมานะครับ หรือเอารูปแนวตั้งมาซะสูงเลยนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเห็นครึ่งตัวนะครับ เห็นครึ่งตัวยิ่งเห็นหน้าเราชัดยิ่งดีนะครับ เป็นรูปภาพที่น่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็ ดูดี ไม่ควรเกิน 500 เคกะไบต์ นะครับ รูปความจุของรูปไม่ควรเกิน 500 เคกะไบต์ถ้าใครถ่ายรูปจากมือถือ นะครับ มือถือยิ่งสมัยนี้มีมือถือ 20 เมก 100 เมกโอ้โหขนาดของรูปเราไม่ต้องใช้ถึงขนาดนั้นนะครับ ให้เราแปลงไฟล์หรือย่อขนาดของไฟล์เนี่ยลงมาไม่เกิน 500 เคกะไบต์นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราใส่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ กด next ไป มาที่ step 4 ใส่ข้อมูลที่อยู่ของเราลงไปให้ครบถ้วนจากนั้นกดตกลงนะครับ ปึ๊บ นะฮะ นะครับ ระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะขอใส่เป็นตัวอย่างนะครับ นะครับ ปึ๊บระบบจะทำการบันทึกข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราได้เปลี่ยนแปลงข้อมูล โอเคนะครับ ขวามือตรงนี้นะครับก็จะเป็นคนที่สปอนเซอร์ของเรามาหรือเป็นโค้ชของเราหรือผู้แนะนำของเราที่เราสามารถปรึกษาเขาได้นะครับ แล้วก็จะมีช่องทางการติดต่ออีเมลของผู้แนะนำของเรานะครับ เบอร์มือถือ ID Line Facebook ของเขานะครับ ตรงนี้เป็นต้น โอเคครับสำหรับนี้ก็จะเป็นคลิปสำหรับของคนใหม่นะครับ ซึ่งเข้าระบบครั้งแรกที่จะต้องทำอะไรก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เราจะมาดูวิดีโอการตั้งค่านะครับ ในหัวข้อต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ